สติ๊กเกอร์ที่ติดอยู่บริเวณใบพัดพัดลมนะครับ รู้หรือไม่ครับว่านอกจากจะเป็นการเตือนถึงอันตรายแล้ว มีผลต่อการทำงานของพัดลมด้วยครับ สวัสดีครับ World Snapshot กับผมบิ๊กพอดนายนิธิธนาพรกุลครับ คุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าในบ้านอย่างหนึ่งที่ทุกบ้านเนี่ยต้องมีแน่ๆเลยก็คือพัดลมตั้งโต๊ะครับ เชื่อเหลือเกินว่าหลายๆคนเนี่ยซื้อมาเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเป็นแบรนด์จากประเทศญี่ปุ่น เราจะสังเกตเห็นนะครับว่าบริเวณใบพัดเนี่ยมันจะมีสติ๊กเกอร์กลมๆเล็กๆแปะอยู่ครับ ซึ่งมันจะหมายความว่าอย่าแหย่นิ้วเข้าไปนะครับ อย่าเอาอวัยวะเข้าไปด้านใน เพราะว่ามันอันตราย แล้วก็หลายๆคนนะครับ โดยเฉพาะบ้านเรานะครับ เวลาใช้ไปนานๆมันก็จะเกิดฝุ่นเกาะ เราก็จะนำไปล้างกัน เวลาล้างเนี่ยด้วยความจะตั้งใจก็ดีหรือไม่ตั้งใจก็ดีเนี่ยเราจะเลือกใช้พวกฟองน้ำหรือไม่ขัดใบพัดมากกว่าแทนแทนที่จะเอาผ้าไปเช็ด เพราะเราจะเชื่อกันว่ามันจะสะอาดกว่า แน่นอนครับว่าสติกเกอร์เหล่านี้มันโดนน้ำไปเรื่อยมันก็จะเปื่อยยุ่ยขาดไปตามกาลเวลานั่นเองครับ แต่จริงๆแล้วทราบไหมครับว่าไอ้สติกเกอร์เนี่ยนอกจากเป็นการเตือนแล้วครับว่าระวังถึงอันตรายเนี่ยมันยังมีผลกระทบต่อการทำงานของพัดลมด้วยนะครับผม ซึ่งหลายๆคนเนี่ยนึกไม่ออกเลยว่ามันจะมีผลขนาดนี้ แน่นอนครับทางบริษัท TOYOTOMI นะครับเป็นผู้จัดจำหน่ายเครื่องปรับอากาศแล้วก็เครื่องทำความร้อนเรียกว่ายักษ์ใหญ่ของประเทศญี่ปุ่นเลยเขาออกมาให้คำตอบแบบนี้ครับว่าจริงๆแล้วสติกเกอร์เตือนถึงอันตรายเหล่านี้ไม่ควรไปแกะมันอย่างยิ่งครับเราจะเห็นว่าหลายๆหลายๆหลายๆครั้งนะครับ ที่มันติดพัดลมมาใบพัดที่มาพร้อมกับพัดลมที่ซื้อมาใหม่ๆเนี่ยสติกเกอร์เหล่านี้จะมีแต่สังเกตไหมครับว่าใบพัดเนี่ยเวลาเราไปซื้อเป็นอะไหล่มาเปลี่ยนนะครับไม่ว่าจะเป็นของเก่ามันจะแตกหักหลายๆหลายๆแบบนะครับมันจะไม่มีสติกเกอร์ตัวนี้แปะมาครับมันก็คือจะเป็นใบพัดล้นๆนั่นแหละครับเพราะว่ามันมีประโยชน์มากกว่าการเตือนภัยครับมันเลยทำให้มีต้นทุนการผลิตประโยชน์ของมันต่อพัดลมคืออะไรเขาบอกอย่างนี้ครับว่าสติกเกอร์บนใบพัดเนี่ยนอกจากเป็นการแจ้งเตือนถึงอันตรายแล้วเนี่ยว่าอย่าเอานิ้วเข้าไปมันมีผลกระทบต่อการทำงานของพัดลมเพราะว่ามันเป็นตัวรักษาสมดุลของใบพัดนั่นเองครับ แล้วการที่เราไปลอกสติกเกอร์เหล่านี้ออกเนี่ยทำให้สมดุลของใบพัดการพัดเนี่ยการหมุนรอบการหมุนของมันเนี่ยผิดแปลกหรือว่าผิดประสิทธิภาพไปจากสเปคเดิมที่ทางผู้ผลิตเขาตั้งขึ้นมานั่นเองครับแม้ว่าเราจะไม่เห็นผลนะครับว่ามันมีผลอะไรเนี่ยแต่ว่าแท้จริงแล้วมันมีผลครับทางเทคนิคเนี่ยทำให้ใบพัดเนี่ยหมุนไม่ได้รอบตามที่สเปคทางผู้ผลิตผู้ผลิตเขากำหนดเอาไว้มันก็จะคล้ายๆกับล้อรถยนต์นะครับที่เราจะเห็นว่าบางบางล้อนะครับเราจำเป็นจะต้องไปตั้งถูตั้งศูนย์ถ่วงล้อเอาไว้เราจะเห็นว่าเหล็กแค่เล็กๆเนี่ยจริงๆแล้วน้ำหนักมันก็ไม่เท่าไหร่แต่มันก็ส่งผลกระทบต่อการทำงานการหมุนของวงล้อรถยนต์ได้เหมือนกันเหล่านี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆครับที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับ